นักเรียนเคยได้ยินคำว่าอัตราเร่งไหมครับ อัตราเร่ง สมมุติว่าครูมีรถอยู่คันหนึ่ง ตอนนี้รถวิ่งด้วยอัตราเร็ว 5 เมตรต่อวิกำลัง 5 เมตรต่อวินะ ทีนี้ เรามาวันนี้เราจะมาศึกษาเพิ่มตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ A สมมติว่าครูมี A M ตรงนี้ แปลว่าอะไร อันนี้คืออัตราเร่ง 2 เมตรต่อวิกำลังสองแปลว่าใน 1 วินะครับ มันจะทำให้ความเร็ว เพิ่ม ขึ้น 2 เมตรต่อวิ นั่นเลยครับ A เท่ากับ 2 เมตรต่อวิกำลังสองแปลว่าใน 1 วิมันจะทำให้อัตราเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้น 2 เมตรต่อวิก็คืออัตราเร่ง แสดงว่าเมื่อเวลาผ่านไป 1 วิ นะครับ รถคันนี้จะมีความเร็วเป็นเท่าไหร่ เอ้ย มีอัตราเร็วเป็นเท่าไหร่ ก็จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นั่นเลย2 v ก็เท่ากับ 7 เมตรต่อวิ โอเคไหม แล้วถ้าผ่านไปอีก 1 วิ นักเรียนให้เดาครับ นักเรียนว่า ความเร็วเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าผ่านไปอีก 1 วิ นะครับ กระดานไม่พอ นะครูเขียนต่อตรงนี้นะ พอผ่านไปอีก 1 วิ อัตราเร็วจาก 7 ก็เปลี่ยนเป็น 9 เมตรต่อวิ แสดงว่าคำว่าอัตราเร่ง 2 เมตรต่อวิ ยกกำลังสองเนี่ยแปลว่าใน 1 วิมันจะทำให้อัตราเร็วของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น 2 เมตรต่อวินะครับ นี่คือความหมายของอัตราเร่ง เพราะเรายิ่งเหยียบคันเร่งเนี่ยอัตราเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะคราวนี้ นะ คราวนี้จะสู่สิ่งสำคัญ ถ้านักเรียนเข้าใจ concept ตัวนี้ไม่ยาก สมมติครูมีวัตถุหนึ่งครูปล่อยจากหยุดนิ่งนะครับ อัตราเร็วเป็นศูนย์ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเราปล่อยวัตถุจากหยุดนิ่งเนี่ยมันจะมี ค่าความเร่งหนึ่งเขาเรียกว่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ มีทิศลงนะครับ ค่า g นะครับเท่ากับ 10 เมตรต่อวิกำลังสองหรือ 9.87 นะครับเมตรต่อวินาทีกำลังสองไอ้ตรงนี้นักเรียนก็เห็นไหมว่ามันเป็นความเร่ง นะครับ คราวนี้เราไม่มองทิศทางกันเราสนใจแต่ขนาดเราเรียกอ่ะ ถ้าเรามองว่าเป็นอัตราเร่ง ถ้าเราปล่อยวัตถุปล่อยไปทุกวัตถุเนี่ยจะมีสภาพอย่างนี้ถ้าเราปล่อย เมื่อมันผ่านไป 1 วินั่นเรียกว่ามันจะต้องมีอัตราเร็วเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ ความหมาย ใน 1 วิอัตราเร็วจะเพิ่มขึ้น 10 เมตรต่อวิถูกไหมอันนี้คือความหมายว่าใน 1 วิ นะครับ อัตราเร็ว จะเพิ่ม ขึ้น 10 เมตรต่อวิ นี่คือความหมายของอัตราเร่ง นะครับ เพราะฉะนั้น1วิจากเดิม0ก็กลายเป็นเท่าไหร่นักเรียน มีอัตราเร็วละ 10 เมตรต่อวิ โอเคไหมพอผ่านไปอีก 1 วินาที มันก็จะมีอัตราเร็วเท่าไหร่ครับก็บวกอีก10ก็เป็น20เมตรต่อวิ แสดงว่าถ้าเกิด2วินาทีมันปล่อยจากตกผ่านไป2วินาทีก่อนตกถึงพื้นมันก็จะมีอัตราเร็ว20เมตรต่อวิเห็นไหมพอ1วิมันเพิ่มขึ้น10เมตรต่อวิพอ1วินั่นเลยก็เพิ่มขึ้น10เมตรต่อวิอัตราเร็วของวัตถุที่เราปล่อยมันก็จะเป็นเช่นนี้ นะครับถ้าเกิดเราไม่คิดแรงต้านอากาศนะเพราะฉะนั้นนักเรียนเจอค่า g เนี่ยต่อไปนักเรียนก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นแล้วว่าเฮ้ยพอมันผ่านไป1วินะ มันก็จะมีอัตราเร็วเพิ่มขึ้นก็คือ10เมตรต่อวินะครับไอ้นี้ไม่ได้เป๊ะนะครับเลขนี้นะบางคนก็ใช้10บางคนก็ใช้ 9.87 นะแล้วแต่แต่นี่ครูใช้ให้มันเห็นภาพชัด โอเคไหมครับพอให้นักเรียนเข้าใจค่า g แล้ว นะครับนักเรียนเข้าใจคำว่าอัตราเร่งแล้ว นะครับ ถ้าเราพูดถึง ความเร่ง อัตราเร่งเป็นสเกลาร์แต่ความเร่งเป็นเวกเตอร์อัตราเร่งเป็นสเกลาร์ความเร่งเป็นเวกเตอร์ความเร่งต้องมีทั้งขนาดและทิศทางเพราะถ้าเกิดครูพูดค่า g ให้ถูกต้อง นะครับความเร่งเนี่ยก็จะต้องใส่10เมตรต่อวิกำลังสอง นะครับมีทิศลง อย่างเงี้ย โอเคไหมนักเรียนเพราะฉะนั้นอัตราเร่งเป็นสเกลาร์ความเร่งเป็นเวกเตอร์ นะครับนักเรียนเข้าใจคำว่าอัตราเร่งแล้วนะ